เขาปล่อยผมยังไม่หวานเท่าบ้านผมใช่ปะ
อืมน่าหวานมาก
เอาไปไม่ดีอ่ะ
หน้าอย่างหวานอะ
พี่
ปล่อยผมนี่ไม่ยากจริงตัว
ใช่แล้วมัน
ชอบชอบชอบเขาทำผมอะเขาเก็บผมได้แบบ
มัมเวย
กิ๊บเต็มหัวอะเก็บยังไง
เออไม่ ขายอะขายกิ๊บอะ
ขายกิ๊บจริงๆอะเก็บยังไงอะ
เป็นผู้หญิงไม่มีปัญญาทำอย่างนั้นอะเข้าใจปะ
เก็บเยอะมากอะกว่าจะแปะหมด
มันแบบไม่ได้อะ
ตอนไป fitting นี่ห้องน้ำผู้ชายแบบของมีแต่ของพี่อ้นอ่ะอ้น
หัว
อ๋อเออใช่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 
อาจจะพงวียี่สิบ
ไม่รู้ว่าตอน fitting ไม่ได้สังเกตอะไรแต่ แพรวันนี้ต้องเรียกฉันนะ
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ fitting ป่ะ
ใช่
Yeah.
โอ้ยพี่เหมือนว่าใส่ชุดราตรีแน่เลยอ่ะ
อ้าวตื่นเต้นอะชอบชอบชอบ
แขนนี่ เหมือนค้อนบุกควายอ่ะพี่
ทำไมพูดอะไรอ่ะ
เขาเลย
ทุเรศ
กำลังกำลังก็ชอบพร้อมกันอย่างค้อนบุกควายนี่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอ
อย่างเดิมเลย
ไม่รู้เมื่อวานกินกุ้งแล้วไม่เป็นไรเลย
อ่ะ จริง
แต่วันที่แบบตอนไปช่องเก้าอะไรวะอ๋อช้อนแพ้แดงเลย
พี่ระวังเสียง วันนี้ผู้ชายเซ็ตผมล่ะเจ้วันนี้หนูจะดัดผม
วันนี้คงไม่เป็น
ว้าว
ไม่
พ่อหนุ่มหน้าเนียน
เอามาปะ
พ่อหนุ่มหน้าเนียน
พอเท่าเต้ ไม่ไหวนะ
ดูผูก็หาไป
สูง ไม่พอใช่ไหมต้องเท่าเลย
วันนี้ผู้ชายเขาเกาหลีกันมากนะคะดูดิซองเฮ อะไรนะ
อะไรผู้หญิงทรงเฮคิว
ต้องเอาเหรอ เออเนี่ย
เฟรม
ไม่เป็นไรเฟรม
พี่คชาเขาก็ดูเกาหลีเนาะ
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร
พี่คชาเกาหลีเกาหลี
อ่า
ลืมไปว่าเขามี
ไม่บอกชีสอร่อยอ่ะ
อยากกินข้าวเหนียวอ่ะ
อร่อยมากอ่ะ
พี่ดิกินคนเดียวเหรอ
จอยไปเอาของบันดี้ให้ดิ
ยูกิกินข้าวเหนียวมันอ้วน
ก็นี่ไงไม่กินแล้วไง
จอยออกยัง
มองอะไรอ่ะอ๋อ
กดสีชมพูอะ
ยูกิอยากกินข้าวเหนียวมันอ้วน
ไม่กินอ่ะ
มองพี่อัน
ไม่รู้เรื่อง
นางไม่สนใจ
อะไรนะ
ครับ
กินเยอะนะ
กินเยอะนะพี่อัน
อยากกินอยากกินขนมปังเนยน้ำตาลอ่ะ
เออแกทำแบบหน้าฉัน
อร่อยมาก
อยากกินขนมปังสังขยา
ฮะ
อ้วนอ้วนวะนะ
อืมอ้วนเวอร์
ของหาธรรมดา อืม อืมหามากเอาแค่ไหน
อย่างเงี้ยควักปากถูกเลยดีกว่า
จับนี่
น้ำตาลก็มี
เด็กอ้วน
อ้วนเลยนะ
จะกินแบบไม่มีเบคอนอ่ะ
มันชับบี้ ชับบี้เกิร์ล
พี่มันจะเยอะไปเปล่าวะ
ฮะ
ห้าชั้นมันประมาณไหนมันเยอะไปป่ะ
เนาะสามก็ได้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เอาชีสมา
เคยเห็นเด็กหาพี่ที่แบบจะเป็นหาง
เออเฮ้ยตอนอยู่อเมริกาก็อย่างนี้เหมือนกันนั่งกิน
เออท้ายหน่อยดิอ่ะ
คนเดียวเอ้าหมดแล้วอ่ะ
มีใครเอาแซนด์วิชป่ะ
ฮะ
มีใครแซนด์วิชป่ะ
เฮ้ยจะทำเนยน้ำตาลอยากกินมากเลยอ่ะ
เอาป่ะ
อิ่มมากไม่ไหวแล้ว
ลองปะ
โอ้มีเนยแล้วมีน้ำตาลนี่หว่า
เลิศเออ
อืม ลองลองปะ
งั้นเดี๋ยวเราจะกินต่อแน่ๆ
ก็ลองดู
ไปละ
เอาแซนด์วิชด้วย
เดี๋ยวจะอดใจไม่ไหว
โอเคค่ะ
แฮมชีส
เอาใส่ชีสไหมคะ
เยี่ยมมากเว้ย
ชอบอ่ะ
ไม่ได้ถามค่ะ
กินนมก่อน
อย่าว่าเฟรม
พูดลอยๆอะนะ
อย่าว่าเฟรม
นี่หนูไม่ได้กินอะไรเลย
ทำไมพี่หญิง
นี่ากไปนะเฟรม
เสียสิเวลาม มันอ้วนนะ
ว่าอะไรนะ
เฟรมร้องไห้อ่อยฉันน่ะ แค่ว่าก็ดูดิอ่อยฉันน่ะ
บางครั้งก็อยากกินไอติม
ว่าเขาไม่รู้หรอว่าอายุสามสิบ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเท่าไหร่ข้าวก็
ไม่ได้โกหกหน่อย
แกก็ดูติดกัน
อร่อยมากเลยวันนี้ พี่ที่จริงที่ไหวกินเข้าไปจนหมดเนี่ยเพราะว่า มันเป็นรสที่ไหวชอบไงพี่
ไม่ไหวแล้ว
มันเพิ่งมาไง
ไส้กรอกอร่อยอ่ะ
แต่ก็มันหมดนะพี่ ไม่น่าเอาหมด
ผมปิดแก้ม
ไม่ต้องเลยกินกินตัดหน้าแล้วก่อนใช่ไหม
ใช่ ไม่แค่วันนี้วันเดียว
มะม่วงสวก
มะม่วงสวกมะม่วงสวก
อยากกินมะม่วงสวกก็ชอบ
พี่แพ้พูดเหมือนอ่ะ
เหมือนไหม
เหมือน
อยากกินมะม่วงสวกก็ชอบ
มะม่วงสวก
ส่วนของสามเมืองเพราะว่าดูอ่ะ
อย่าล้อเฟรม
อย่าว่า
อย่าว่าเฟรมนะ
เธอนั่นแหละ
มะม่วงสวก
บอก
เฟรม
ไม่ใช่อะไรเสื้อสีเดียวกัน
ก็อย่าให้คนอื่นว่าไงฉันว่าอะไรคนเดียว
สีน้ำเงินหมดเลยเนาะ
ฉันชอบแกล้งมันฉันว่ามันฮาดิ
เลิก
เว้ยที่
พี่แบบติดมาก
เอฟโอเอฟโอ
要你的泪落在我肩膀。
ปสองเลย
เนี่ยใครไม่รู้เลยแล้วไม่ล้างจาน
我的爱
ที่เลย
ปหกอ่ะพี่
ต้องมาล้างใหม่ ถ้าเราล้างแล้วมันเหลือไว้น่าเกลียด
ปสามปสี่นี่แหละ
อะไรกัน
ไม่ได้
เดี๋ยวต้องทำให้พี่เต๋าด้วย
เฟรมนี่เด็กๆอยู่เลยตอนนั้น
เยอะนะ
โกโก้มาแล้วอ่ะ
มันเอามาเอามาฉายหลายรอบนะ
อย่างบ้าตอนนั้น
อย่าลืม
ใช่ตอนนี้สวยมาก
เอานั่งเนาะ
เออก็ดีเหมือนกันนะ
คือแบบว่า
เนี่ยไม่งั้นเขาก็รู้ดีว่าแบบนี้เขารู้กันอย่างนี้หลายคนไม่เอา
หนังวิทยายุทธเออ
บอกว่ามัน
ปาบุญจิ้นปาบุญจิ้นชอบจันเจ้า
เดี๋ยวก่อน
เก่งไปไหนก็ไม่รู้ เก่ง
ไซอิ๋วอ่ะ
พี่ใส่อยู่เป็น
รอพี่จอยพี่จอยเร็วๆ
เป็น พ่อไว้ไล่ฟัง
สนุกอะ
คิดสิ
เนี่ย เทพสูงมังกร
ไม่รู้ชอบได้ไง
โอ้โหสุดยอด
ย้อนหลัง
หอมมากเลยอ่ะ
ชอบต้นอี
ใช่น่ากินอ่ะ
ดัชนี
มีมีเรื่องเมื่อก่อนมีเรื่องอะไรมีนาจา
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียว
อ๋อนาจานาจา
มี fitting ด้วยอ่ะ
ไม่นั้นดูโปเกมอน
เฮ้ยหวยสะสมค่ะแบบไอ้ตัวเล็กๆก่อนที่ใส่
เมื่อก่อนที่ท่องได้หมดเลยนะ
มีลูกบอลเปล่ามีลูกบอลเปล่า
มี
ดูดูอ่ะพวกดิจิมอน
กดดิ
ดิจิมอนมันดูดิจิมอนอะท่องได้
อันนึงอะไรอ่ะ
เรมอน
คิดถึงพี่วินัยเนาะ
อ๋อนั่งขยะทั้งวัน
ชื่อใครโปเกมอนอ่ะ
จิ้ม ไปไป
เออดิจิมอน
นั่งเรียนอยู่
ดิจิมอนกันเลย
นั่งเรียนอยู่
แล้วก็ไม่ได้ก่อนเล่นอะไรนะแข่งอ่ะ
ทำไม่ได้ รถแข่งแบบไหน
รถแดนรถแดนรถตาดาว
รถแข่งแบบไหน
เออ
มันแดนที่ประกอบแล้วก็เล่นในราง
อุ้ยจัดเต็มมากพอน่ากิน
อยากได้เลย
รถรถรางรถบังคับ
ตัก
ไม่
ปล่อย
อร่อยอร่อยมากน้ำตาลกับ
พี่แล้วก่อนหน้ารถรถตาดาว
ไม่ทำไม่ด้วย ไปแล้ว
ก็รถตา
ก็นั่นแหละ
ก่อนที่จะไม่ไหว
นั้นมัน
แล้วก็ของบังคับ นั้นแต่งไปหลายบาทมาก
แล้วก็จะมีพวกพวกคลาสเกียร์
มี มีนั้นด้วยไอ้เบเบด
อืมแล้วก็เล่น
พี่อยู่มหนึ่ง เบเบดพี่เอากระทะไปโรงเรียน
นี่จะชอบกินรสผลไม้
เพื่อนพี่มันยกกระทะกระทะทำกับข้าว
เอากระทะมาข้าว
วางปุ๊บแล้วมันไปเจียเจียเจียตรงเหล็กอะเจียเหล็กเจียให้มันแหลม
ผู้บางคนก็เล่นโหดเกิน
สายนี่ต่อยาวเขาเนี่ยหนึ่งวู้ วงเวงวงเวงวงเวง
ดึงสิบบ้านนะ
ลินวิเศษ พอได้แล้ว
ดีมากจอยดีมากต้องพูดอย่างนี้ดีมากดูแลน้องๆดีมาก
มื้อเช้าพี่กินไม่อ้วน
ใครบอก พี่เลิกกินแล้วเห็นปะ
วันนี้โยกิบอก วันนี้โยกิบอกว่ามื้อเช้ากินได้ไม่อ้วน
พี่กชาดีเกินไป
มอร์นิ่งค่ะ อะไรวะ
เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตกันเรียบร้อย
เขาให้ได้มือสวยมากอ่ะ
ไอ้ก็นั่งกับผู้หญิง
กินน้ำเยอะๆอ้าวสวัสดีค่ะพี่ไทยวีหนึ่ง พี่เต๋าตัดผมป่ะครั้งที่แล้ว
ทำไมครับ ทำไมเหรอ ยัก
โอ้ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวกิน
ดี อืม
คนป่า
มุกเจมส์เนาะ พยายามมาก
ติดไว้เลย
เขาติดยัง
ติดแล้ว
Oh baby, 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 my baby, baby.